สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนตุลาสองห้าหกหก วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เป็นพระเก่าๆของพี่ท่านหนึ่งนะครับ เก็บไว้นานแล้วแหละ เก่าแล้วนะครับ ก็แบ่งปันนะครับ ในราคา สามร้อย บาทครับผม มีโอนมีปลายทางนะครับ เบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ ปิดตามภาพเลยนะครับ ปิดตามหมายเลขที่ผมจะไล่ไปนะครับ ไล่ยังไงได้อย่างนั้นนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ไม่เสียเวลาองค์ที่หนึ่งครับ หลวงพ่อกวยครับ นี่ชุดตินตโลนะครับ ช่างแค วัดบ้านแคนี่ดูเนื้อนะครับ โอ้โห สวยงามเก่ามาก นี่เนื้อนี่เนียนเก่าสุดยอดเลยนะครับ นี่นี่นี่พี่ก็ห้อยมานานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ นี่ <coughs> วันนี้นึกคึมๆก็แบ่งปันนะครับ ในราคาเบาๆ สามร้อย บาท มีโอนมีปลายทางนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อจะออกมนๆข้างหลังมีแหวกม่านติดไว้ด้วยนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อกวย เนื้อนี่เนียนมากดินแห้ง นี่นะครับ เนียนกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยครับ สวยสวยสวยมาก คมเลยไหมครับ เสียนนี่จ้าหมายเลขหนึ่งนะครับ หลวงพ่อกวย หมายเลขสองครับ นี่เนื้อจะออกแดงๆหน่อยนะครับ แห้งๆเลยเห็นไหมครับแดงๆแห้งๆเลย หลวงพ่อกวยนะครับ ปกโพโพเก้าใบนะครับนี่โพสวยมากคมมากเห็นไหมครับนี่เป็นข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับนี่บีบมวยผมนะครับ นี่หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อจะออกส้มๆเทาๆหน่อยนะครับ สองสีนะครับ สวยงามจริงๆ นี่งามจริงๆ นี่โพนี่เด้งเลยไหมครับ คมกริบเลย หลวงพ่อกวยนะครับ ชัยนาทวัดบ้านแคนะหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย อ่ะ หมายเลขสองหมายเลขสามนะครับ นี่ตามภาพเลยนะครับ ปิดตามภาพเลย โพเด้งๆเลย คมๆเลยเห็นไหมครับ ทุกอย่างคมเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก้านพงก้านโพเห็นไหมครับ เกศหูเห็นไหมครับ หูใบสีนะ โพเก้าใบนะครับ หลวงพ่อกวย นี่ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ แห้งๆเก่าๆเลย นี่ครับผม เนื้อเลยนะครับ แห้งมากเก่ามากนะครับนี่ หมายเลขสามครับ หมายเลขสี่ครับ นี่เห็นไหมครับลูกตรงลูกตาเห็นไหมครับหู นี่เกศเห็นไหมคมมากก้านพุงก้านโพเห็นไหมครับคมเนื้อนี่เนียน มากแห้ง แล้วก็เก่านะครับคุ้มนะครับสุดยอดเลยนะครับนี่สวยนะครับแห้งเก่าเลย นี่แบ่งปันในราคาสามร้อยบาทเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับข้างหลังหลวงพ่อกวยครับชุดตินโตโล วัดบ้านแค นี่ แค่รูปก็ศักดิ์สิทธิ์ก็บอก หมายเลขสี่ครับ หมายเลขห้าครับนี่ เห็นไหมครับสวยๆเลยฟูเด้งๆเลยนะครับก้านพุงก้านพูคมๆเลยเนื้อนี่เนียน มากเลยนะครับนี่ เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ นี่ สวยมากสวยมาก เห็นครับเนื้อนี่แห้งมากเลยนะครับ หมายเลขห้าครับผม หมายเลขหกครับ นี่ นี่เห็นไหมครับหลวงพ่อกวยเลยนะครับเขียนไว้เลยนะครับ ข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อด้วยในกรอบ เนื้อเนื้อนี่แห้งมากนะครับ เนียนกริบ เห็นไหมครับร่อนอย่างดีเลยนะครับหินดินทรายมาโอ้โห นี่เห็นไหมครับ ไม่มีลูกกรวดเลยนะครับ นี่แห้งสวยงามครับหมายเลขหกครับปิดตามภาพนะครับไหลต่างไงได้อย่างนั้นนะครับหมายเลขเจ็ดครับนี่ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยชุดติงตะโลนี่ข้างหลังเป็นรูปภาพท่านนะครับนี่หลวงพ่อกวย อย่างนี้เนียนเกียบเลยนะครับ นี่กิ๊บเลย สำคัญในเนื้อนี่แห้งมากนะครับแห้งเก่านะครับ นี่ หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขแปดครับ นี่หลวงพ่อกวยนะครับเห็นไหมครับคมมากครับทุกอย่าง นี่ วงกงวงแขนเนื้อนี่เนียน ละเอียดเลยนะครับ นี่แห้งเก่า นี่ ข้างหลังเป็นรูปหลวงพ่อนะครับนี่หลวงพ่อกวยเห็นไหมครับแล้วก็มียันนี่ ดูดีเนื้อเลยครับนี่มันแห้งเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับสวยงามมากสวยงามมาก นี่ สวยงามจริงๆหมายเลขแปดครับ หมายเลขเก้าครับ หลวงพ่อกวยนะครับเป็นหูบายศรีใช่ไหมครับสวยงามมากดูเนื้อพระดูความคมนะครับ นี่นะครับ นี่มียันด้วยนะครับข้างหลังเห็นไหมครับ แดดครับแดด มียันด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ หลวงพ่อกลวยนะครับ สวยงามมากดูเนื้อดิครับเนียนแห้งเก่า หมายเลขเก้าครับ หมายเลขสิบครับ นี่ มียันด้วยนะครับ นี่ลึกคมมากครับยันนะโอ้เนื้อนี่เนียน แห้ง เก่านะครับสวยงามมากครับผม หมายเลขสิบแล้วหมายเลขสิบเอ็ดครับ นี่ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับว่ารุ่นอะไรพิมพ์อะไรนะครับนี่รูปหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ สภาพใช้หน่อยนะครับ จะดูนะครับดู ผิวพรรณพระนะครับนี่ความแห้งความเก่านะครับนี่ความคม นี่ขนาดเนื้อเป็นเนื้อดินนะครับยังคมเลยนะครับเกศเห็นไหมครับคมกริบเลย วงคงวงแขนนะครับนี่นี่นี่ เห็นไหมครับดูง่ายครับดูง่าย นี่ครับผม เลข สิบเอ็ดครับสิบสองครับเห็นไหมครับ ดูวงคงวงแขนดูเกศดูซุ้มดูอะไรมันเนียนตาไปหมดนะครับความคมนะครับเห็นไหมครับ นี่ข้างหลังเป็นรูปหลวงพ่อนะครับสภาพน่าจะใช้หน่อยเห็นไหมหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่ เห็นไหมครับดูเนื้อนี่ครับ นี่ ความเนียนละเอียดของดินของมวลสารนะครับแล้วก็ดูสภาพความแห้งความเก่าความคมนะครับดูดิซุ้มเสริมวงคงวงแขน ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยคมหมดเลยเห็นไหมครับ ดูง่ายครับดูง่ายหมายเลขสิบสองนะครับแบ่งปันสามร้อยบาทนะครับทุกรายการเลยปิดก่อนได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลย หมายเลขสิบสามครับนี่ ดูนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับหลายพิมพ์ออกข้างหลังเป็นพระเสวลีเลยนะครับ หายากเลยครับหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่ หมายเลขสิบสามครับ หมายเลขสิบสี่นะครับ นี่พิมพ์รัศมีนะครับอย่างนี้นี่เปล่งรัศมีเห็นไหมครับ คมมากเห็นไหมครับ นี่ทุกอย่างเส้นเส้นอะไรคมมากเกศเกิดหูเห็นไหมครับ นี่เนื้อนี่ก็แห้ง เนียน นี่แห้งเนียนเลยนะครับนี่ข้างหลังเป็นยันหลวงพ่อเลยประจำตัวเลยเห็นไหมครับยัน ยันมันก็ไม่ได้ขีดกันมานะครับปั๊มแบบเห็นไหมครับคมมากยันก็คมชัดเห็นไหมครับลึก ดูง่ายครับดูง่าย นี่หมายเลขสิบสี่ครับ หมายเลขสิบห้าครับนี่ เห็นไหมครับนี่เกศเกิดเส้นรัศมงสมีนี่คมกริบเลยเห็นไหมครับ นี่ ข้างหลังก็เป็นยันหลวงพ่อเห็นไหมครับคมมากลึกมาก เห็นไหมครับ นี่ หมายเลขสิบห้านะครับ นี่หมายเลขสิบหกครับ นี่เป็นพุทธกวักนะครับพุทธกวักหลวงพ่อกวยเห็นไหมครับดูเนื้อดิครับ เนียน แห้งมากนะครับไม่มีกวดเลยนะครับดูเลย คม นี่สวยนะครับ แห้งเก่าเลยนะครับนี่ เป็นพุทธกวักนะครับหลวงพ่อกวย ชุตินตโลนี่ครับ ชัยนาทบ้านแคนะครับ อ่าสิบหกละสิบเจ็ดครับนี่พุทธกวักอีกองค์หนึ่งนะครับแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ สิบเจ็ดนะครับ สิบแปด นี่เป็นเม็ดพระศิวลีนะครับศิวลีเนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ศิวลี หลวงพ่อกวยนะครับศิวลีหลวงพ่อกวย นี่ นะครับ สิบแปดนะครับ ชุดหลวงพ่อกวยนี่หมดแล้วนะครับต่อไปเป็น สิบเก้าครับ เบอร์โทรนะครับไอดีไลน์เพื่อนเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมโทรได้นะครับปิดตามภาพเลยนะครับนี่แบ่งปันในราคาสามร้อยบาทนะครับ นี่หมดแล้วหมดเลยนะครับ ซุ้มกอนะครับซุ้มกอนะครับหมายเลขสิบเก้า นี่เห็นไหมครับจุดๆแดงๆนี่คือเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่นะครับนี่เห็นไหมครับ เม็ดแร่นะครับแดงๆแร่มะขามนะครับนี่จุดๆเนี่ยสวยงามมากนะครับชุดนี้ นี่ หายากนะครับหายากนะครับเห็นไหมที่แดงๆจุดๆนี่เรื่อยๆนี่คือเม็ดแร่นะครับฝังอยู่ในเนื้อนะครับเห็นไหมเม็ดแร่มะขามนี่ซุ้มกอต้องมีแร่มะขามนะครับสวยงามนะครับนี่ หมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบนะครับนี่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  เห็นไหมครับดูดิโอ้โหผิวพรรณพระมันบึกบึนมากนี่ทะบึนบึกบึนแกร่งอะ แกร่งอะเห็นไหมครับนี่ โอ้แกร่งมากๆเลยที่เป็นจุดๆนะแต่ก็มีแร่มะขามเห็นไหมครับต้องมีแร่มะขามนะครับ นี่เห็นไหมข้างๆจุดๆเนี่ย จุดๆแดงๆเรื่อยๆดำๆแร่มะขาม ดูผิวพรรณพระดิครับอืมแกร่งบึกบึนมาก สุมกอนะครับเป็นพระสุมกอ นี่หมายเลขยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับผมนี่เป็นซุ้มกอนะครับ เห็นไหมครับบึกบึนมากดูบึกบึนทะมึนเลยเห็นไหมเนื้อพระองค์พระเห็นไหมครับ นี่ นี่มีแร่มะขามเห็นไหมครับนี่นี่มีมีอิฐแดงด้วยมีแร่มะขาม จุดๆเรื่อยๆนะใช่หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นจุดๆเรื่อยๆนี่คือแร่เม็ดแร่มะขามนะครับ นี่ผงพุทธคุณนะครับนี่ นี่สวยงามมากนะครับบึกบึนนะครับแห้งเก่า นี่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบสองครับ นะครับมีมีแร่มะขามด้วยนะครับบึกบึน นะครับ ดูตามภาพเลยนะครับแบ่งปันตามภาพมีโอนมีปลายทางนะครับเห็นไหมจุดๆเรื่อยๆนี่คือแม่มะขามนะครับแร่มะขาม สวยงามครับซุ้มกอบึกบึนแกร่งมากดูเนื้อดีผิวพรรณเนี่ยครับ นี่ความแห้งความเก่านะครับเห็นไหมครับ นี่มีเม็ดแร่มะขามด้วย ยี่สิบ สองครับ ยี่สิบสองแล้วนะครับ ยี่สิบสามเป็นซุ้มกออีกองค์หนึ่งนะครับนี่ดูเนื้อเลยครับ นี่บึกบึนละมึนแกร่งๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มีเม็ดแร่มะคงมะขามด้วยนะครับ นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ นะครับ แกร่งๆเลยนะครับนี่ บึกบึนแห้งๆเก่าๆแกร่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ตามคงตามขอบมีเม็ดแร่มะขามเห็นไหมครับข้างหลังเนี่ยจุดๆเรื่อยๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ คือเม็ดแร่มะขามหมดเลย สุดยอดเลยนะครับสวยงามครับสวยงาม ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าเป็นผงสุพรรณนะครับเป็นผงสุพรรณเนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับผงสุพรรณนะครับนี่ ออกแดงๆนะครับ ดินนี่แห้งเก่าเลยนะครับนี่ ผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณหนึ่งในเบญจภาคีเลยนะครับนี่สวยๆเลย ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบหกครับ นี่เป็นผงสุพรรณนะครับเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์หน้าหนุ่มหน้าแก่นะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่แต่รู้ว่าเป็นผงสุพรรณนะครับก็ไลฟ์ตามภาพเลยนะครับดูเอานะครับผมดูตามภาพได้เลย นี่ เป็นผงสุพรรณนะครับแห้งเก่าๆอย่างนี้เลย ยี่สิบหกครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อนี่บึกบึนมากเลยนะครับ นี่แห้งเก่านะครับ นี่ ครับ ผงสุพรรณนะครับแห้งๆอย่างนี้เลย นี่ได้หลายมีจุดสามจุด อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นพระปิดน้ำพระปากน้ำนะครับเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดนะครับนี่ รุ่นสาม ช็อกโกแลตเลยนะครับเคลือบช็อกโกแลตเลย เห็นไหมครับคมมาก นี่ช็อกโกแลตไว้เลยนะครับนี่คมคมเลย สวยๆสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะครับนี่ เห็นไหมครับพระผงของขวัญนะครับปากน้ำ หลวงพ่อสดนะครับค้าขายดีจังเขาว่านะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พระผงของขวัญปากน้ำนะครับ เห็นไหมครับนี่ คมนะครับแห้งเก่าๆเลย นี่เห็นไหมครับ ยันลึก เคลือบช็อกโกแลตไว้นะครับสวยงามครับสวยงามยังสมบูรณ์นะครับไม่แห้งไม่แตกไม่หักนะครับ นี่ ยี่สิบเก้า สามสิบครับนี่ สวยๆเลยนะครับ สามสิบนะครับตรงนี้ สามสิบเอ็ดเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อออกขาวๆหน่อยนะครับเนื้อออกขาวๆเห็นไหมเส้นน้ำตกคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมแห้งๆเก่าๆเลยนะครับเป็นพระรอดนะครับ นี่ เนื้อออกขาวๆนะครับแต่สวยแห้งเก่ามากเส้นน้ำตกคมชัดนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสองอันนี้เนื้อจะออกมุนๆหน่อยนะครับนี่เนื้อแห้งๆเลยเห็นไหมครับนี่สวยงามมาก นี่เป็นพระรอดนะครับนี่เนื้อนี่แห้งเก่าเลยครับบึกบึนเลยเห็นไหมครับแขนขา มันบึกบึนนะครับมีตรงมีตานะเส้นน้ำตกนี่นี่ตรงนี้เส้นน้ำตกเห็นไหมครับ เป็นสามแฉกเนี่ยตกลงมาจากตรงนี้เลยนะครับสวยงาม เนื้อนี่แห้งมาก แห้งเก่าเลยนะครับนี่ เป็นพระรอดนี่ลำพูนนะครับ นิ้วไม้นิ้วมือคมชัด สามสิบสอง สามสิบสามกับพระรอดอีกเหมือนกันนะครับเนื้อ เส้นน้ำตรงน้ำตกคมแม่เนื้อ เนื้อก็จะแก่ง แก่งๆนะครับออก เทาๆแดงๆหน่อยนะครับนี่แดงๆเทาๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับดูนี่ครับตามซอกตามอะไรยังมี คราบ กุคราบเก่าอยู่นะครับนี่มีลักลอกแล้วนะครับนี่ คมนะครับเส้นน้ำตรงน้ำตกคมชัดนี่ สวยงามมากนะครับเนื้อนี่แกร่ง ซูมได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้นะครับ นะครับน้ำตรงน้ำตกในตรงนี้ตกลงมาจากตรงนี้เลยตึกมาเลยเห็นไหมครับ สามสิบสาม สามสิบสี่ครับเป็นพระรอดนี่เนื้อแดงๆเหลืองๆนะครับออกน้ำผึ้งนะครับนี่ออกน้ำผึ้งนะครับเส้นน้ำตกคมมากเห็นไหมครับ นิ้วไม้นิ้วมือ นี่สีออกน้ำผึ้งนะครับ เห็นไหมครับนี่ไม่แห้งๆเลยนะครับแห้งๆไม่ไหม้เก่าๆเลยนะครับสีออกน้ำผึ้ง นี่ มีคราบกงคราบเก่าด้วยเห็นไหมครับคราบปุ นี่ สวยงามครับสวยงาม สามสิบสี่ครับ สามสิบห้าครับผม นี่แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ นี่สีออกน้ำผึ้งเลยนะครับนี่สีออกน้ำผึ้งเลยนะครับนี่ พระรอดนะครับสวยงามมากสวยงามมากนี่ อันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นแบ่งปันเลยนะครับแบ่งปันเลยนะครับในราคาสามร้อยบาทนะครับปิดก่อนได้ก่อน นี่ มีโอนมีปลายทางนะครับหมายเลขสามสิบห้าละสามสิบหกครับนี่สีออกน้ำผึ้งเลยนะครับนี่เนี่ยเส้นน้ำตรงน้ำตกคมแห้งเก่ามากพระรอดนะครับพระรอดนะครับกุมาวัน ลำพูนนี่ดูเนื้อดีครับแกร่งมาก แกร่งแล้วก็แห้งแห้งแล้วก็เก่านะครับนี่คมชัดทุกอย่าง นี่ สามสิบหกครับมีสามสิบหกรายการนะครับปิดก่อนได้ก่อนปิดเลยนะครับในราคาสามร้อยบาทมีโอนมีปลายทางนะครับขอบคุณครับ